สวัสดีครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอนวิธี ลงเต๊ะนะครับ ก็คือการเก็บทหารนะฮะเขาแปลมาว่าทหารนะ โอ้ บางท่านนะฮะเพื่อนๆบางคนนะครับ อาจจะยังสงสัยว่า ทหารแม่งคืออะไรวะ เต๊ะแม่งคือเหี้ยอะไรวะนะครับ ก็ อย่างนี้ครับ เต๊ะก็คือทหารนี่ก็คือ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีเลขเขียนว่า ความเสียหายเพิ่มขึ้น 194 ความเสียหายเพิ่มขึ้นเด็ก นะครับ มันจะมาได้ไงอ่ะ แล้วมันหายไปจากไหนครับ ก็ไอตัวนี้ เขาเป็น เต๊ะเนี่ย มันเป็นตัวเพิ่ม damage ให้กับ skill นะครับ ในแต่ละชุดวิชาที่เราใช้นะฮะ ก็คือตรง สมมุติผมใช้ดาบ อย่างเดียวนะฮะ ใช้ดาบปั๊บ ถ้าผมลงเต๊ะเนี่ย ผมก็จะได้ความแรงของ skill ดาบเนี่ย วิชาไหนที่ใช้ดาบเนี่ย ผมก็จะใช้มันได้แรงขึ้นนะครับ โอเค วิธีดูก็คือดูอย่างนี้นะครับ ดาบ อย่างของผมนี่สังเกตนะครับ จะมีวงเล็บสีแดงทางขวามือของผมนะ มีวงเล็บสีแดงกับวงเล็บสีม่วงนะครับ วงเล็บสีแดงนะครับ คือกล้ามเนื้อนะครับ ที่บวกความแรงของ skill นี้นะฮะ ส่วนไอ้วงเล็บสีม่วงเนี่ยก็คือ ความ แรงของเต๊ะนะครับ ที่ บวกขึ้นมาให้เลยทันทีที่เรา เก็บทำการสะสมเต๊ะนะครับ ก็คือพวกนี้นี่เอง นะครับ ส่วนต่อไปผมจะอธิบายว่า เต๊ะเข้ายังไงหายังไง ทางขวามือครับ เรากดเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ครับผมตามด้วยเต๊ะครับธงเหลืองๆนะครับ กดเข้าไปครับ เสร็จแล้ว จะเห็นนะครับว่า อันนี้ผมลงไปแล้ว1เต๊ะนะครับ ก็ จะมีบอกครับว่า ประกาศจับ ทุกครั้งที่ กำจัดเป้าหมายประกาศจับในวันนี้1คนจะได้รับรางวัลประกาศจับ1อันนะฮะ ก็คือ บอสผู้คนพวกนี้นี่เองนะฮะที่เป็นคนโดนประกาศจับนะฮะ ส่วน เราจะทำยังไงทีนี้เรารู้แล้วว่าใครเป็นชื่อประกาศจับบ้าง อยู่ดันไหนสำนักคุ้มราชภัยอะไรสำนักคุ้มภัยราชสีห์ค่ายพยัคฆ์ร้ายนะครับ เรากดนี่ครับ ที่มันยิบยิบนะฮะกดเข้าไปปั๊บเราได้อะไร หมู่ตึกตระกูลสวีนะครับ หมู่ตึกตระกูลสวี เจอละ เราเจอบอสชื่อ สูจื่อซีที่โดนประกาศจับแต่เรา ไม่ได้ สูจื่อซีนะครับเราได้ จูสื่อ โอ้ยภาษาจีนเนาะ จู จื้อ หวินอะไรเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นบอสที่ประกาศจับนะครับมันจะเป็นตัวสีแดงครับ นะฮะเข้าใจง่ายๆแล้วกัน ส่วนทำไงให้เป็นสีแดง ก็ครับ มี2วิธีครับก็คือ1เปลี่ยนคู่ต่อสู้ คือมันจะเป็นการสุ่มบอสนะครับว่าจะได้อะไรแต่มันเป็นการสุ่มนะไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนปุ๊บแล้วจะได้บอสแดงเลยนะไม่ใช่นะ ก็ ต่อไปคือเลือกคู่ต่อสู้ครับ เลือกคู่ต่อสู้ก็คือของเราชื่ออะไรจูจือซี เจอละ นี่นี่เอง เสร็จปั๊บกดยืนยันครับ เป็นแดงแล้วเห็นไหมโอเค แดงเสร็จปั๊บเราก็ลงฮะแต่ผมขอย้อนกลับไปนิดนึง ผมใช้อะไรเปลี่ยน มันมีข้อจำกัดนะครับ มีข้อจำกัดนะครับในการจะใช้ มีเงื่อนไขในการใช้ไอ้เลือกคู่ต่อสู้เนี่ย โดยการท่านนะครับท่านจะต้องมี นี่ครับ ป้ายท้าดวลนะครับ ไว้เปลี่ยนบอสนะครับ ไว้เปลี่ยนบอสส่วนวิธีหาไงก็เหมือนเดิมครับกดเข้าเตะ แลกเปลี่ยน ไอเทมยุทธจักรไอเทมท้าดวลเสร็จเรากดปั๊บซื้อแลกเปลี่ยนปั๊บ นะฮะ คือมันใช้สามารถซื้อได้แค่วันละหนึ่งป้ายนะฮะ แล้วก็ ไอ้ป้ายท้าดวลเนี่ยครับใช้ได้แค่บอสนี้ วิธีเรียกก็คือนี่จะมีบอส1 2 3 4คือเตะ <coughs> ขออภัยครับก็จะมีเตะ นะครับ4เตะนะฮะ คือ ไอ้ป้ายท้าดวลเนี่ย จะใช้เลือกคู่ต่อสู้ ได้แค่เตะ1กับเตะ2นะครับ โอเค ต่อไปก็ พอเราลงเตะเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวผมลองลงเลยแล้วกันจะได้เข้าใจ เป็นแดงปั๊บเรากดเริ่มท้าดวลเลย โอเค ถึงแล้วต่อไปครับ จะมีเขาบอกว่าท้าทายเกินกำหนดเวลาก็คือเนี่ยภายใน การลงเตะต่อ1รอบ1เตะฟังดีครับเตะ1รอบเนี่ยฮะมันจะมีเวลาจำกัดของเขาให้เราเท่านี้ ก็คือการลงเนี่ยเราจะต้อง ลงเตะให้เร็วที่สุดในแต่ละดันที่เราได้นะครับ เพื่อ ไม่ให้เวลาพวกนี้มันสูญเปล่ามันนับหมดนะมันนับต่อ1ครั้งที่เราลงนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่ม ถ้าใครไม่รู้ว่าบอสไอตัวนี้อยู่ไหนเรากด คลิกที่ชื่อบอสได้เลยนะครับเพื่อที่ จะ ให้เขาเดิน auto เราก็รีบไปเคลียร์บอสเร็วที่สุด นะครับ ก็จบแล้วสังเกตนะฮะจะมีนกยิบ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 มานะฮะซ้ายมือที่กล่องจดหมายกดเข้าไปฮะ ได้อะไรครับรางวัลนำจับท่องยุทธภพนะครับเปิดเลยฮะอย่าได้รอ ครับผม เปิดปั๊บได้แล้วครับเราจะได้นี่ป้ายจอมยุทธแล้วก็ทหารไปเสี่ยวเซิงนะฮะ โอเค ส่วนวิธีใช้เรากดใช้เลยครับไม่รอละ อยากจะได้อะไรดีอะ บางท่านอยากเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นแล้วแต่ว่าเราใช้ skill ไหนบ่อยเนาะ เราถนัด skill อะไรนะครับ ก็เลือกใช้เอา แล้วก็กดยืนยันมันก็จะเด้งขึ้นมา ต่อไป ถ้าเกิดเราเปิดมาแล้วเนี่ย ยิ่งเต๊ะเราอยู่ระดับสูงขึ้นนะฮะก็จะยิ่งได้ทหารไปเซียวเซิงที่มีระดับสูงขึ้น แล้วมันก็จะบวก มันจะให้คะแนน ในการอัพเต๊ะของเราเนี่ยครับมากขึ้น นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มทีหลังอันนี้เป็นเบื้องต้นเอาไปศึกษากันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ส่วนวิธีเปิด ดันเต๊ะอะไรพวกนี้ คือเต๊ะแรกเขาจะให้เปิดอยู่แล้วส่วนเต๊ะ2เต๊ะ3เนี่ยถ้าใครไม่เคยลงมันอาจจะมีเงื่อนไขนะครับก็คือ ก็จะมีบอกนี้คุณสมบัติท้าดวลนะครับ ก็ลองอ่านดูแล้วถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรก็ลองโพสต์ถามผมได้เลยผม จะมาให้คำตอบนะฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็ อันนี้ผมทำไว้ก่อนแล้วกันคือจะเป็นวิธีการลงเต๊ะฉบับเบื้องต้นนะฮะถ้าเกิด ใครทำตรงนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำอีกรูปแบบหนึ่งนะที่มันระดับสูงขึ้นเดี๋ยวผมจะเอามาลองทำให้ดูกัน อ๋อนะครับผมลืมบอกไปว่าไอ้ที่เราได้มาด้วยกับทหารไปเสี่ยวเซิงคือเนี่ยป้ายจอมยุทธนะครับ มันทำอะไรได้นะครับก็คือมันสามารถมาแลกยานี้ครับ ยาพวกบวกกล้ามเนื้อ30จุดอะไรพวกนี้ ส่วนวิธีแรกนะครับก็คือเราต้อง เก็บสะสมครับมาที่เต๊ะเหมือนเดิมครับ มาที่เต๊ะเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่แลกเปลี่ยนไอเทม นะครับ ก็จะมียาใจนักสู้นะครับขั้น1ขั้น2ขั้น3 4แนะนำครับใช้ขั้น4เลยนะฮะไม่แนะนำไม่ใช้ขั้น1 2 3โอเคก็จะมีให้เลือกครับ เดี๋ยวนี่ตั้งแต่ ใช้ องค์การอัศวินก็คืออันนี้นี่เอง ป้ายจอมยุทธนะครับ นี่อย่างนี้บวกกล้ามเนื้อ30แต้มแล้วก็บวกแม่นยำ 5% นะครับ เพิ่มสมดุล 30 แต้ม แล้วก็เลือดลมนะฮะแล้วเลือกแต่ว่าใช้ 42 แต้มนะครับ ก็ลงเตะไปเรื่อยก็ไม่นานก็เก็บได้กัน ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามเพจกันมาก็อย่าลืมแชร์แล้วก็กดไลค์กันด้วยครับ เพื่อเป็น ความรู้เพิ่มสำหรับเพื่อนๆในการเล่นเกม 9YinTH นะฮะก็ จะได้ เล่นกันเยอะขึ้นนะ จะได้เป็นๆกันนะครับ ก็ลาเพียงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา